คิดว่าทรัมป์ คุยอะไรหรือยื่นเงื่อนไขอะไรให้ทางกัมพูชาบ้างคะ
คนละเวอร์ชั่นกับเราแน่
อืม
นะครับ เพราะว่าคุณจตุพรพูดนะถูกต้องทรัมป์ต้องการวางกำลังในกัมพูชาแทนจีน
ครับ
ต้องการเข้าไปใช้ฐานทัพ
อันนี้เป็นแผนเขามานานแล้วนี่ฮะ
โอ้เขาเขา
ครับเพราะว่าไทยเขาเบ็ดเสร็จไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ครับ เขาต้องการสร้างกองทัพอากาศให้กับกัมพูชา ถ้าวันนี้กัมพูชาตกลงให้นักบินมาพร้อม เอฟ สิบหก ที่ใช้แล้วที่เขาไปขอ
อืม
อาทิตย์หน้าบินได้เลย เพราะว่ากองทัพสมัยใหม่นี่คุณบุ๋มทราบไม่ต้องฝึก เขาจ้างลูกเรือมาด้วย เขาจ้างนักบินมาด้วย สิงคโปร์เขาก็จ้างลูกเรือดำน้ำ
อืม
ของสวีเดน กว่าจะฝึกอีกห้าปีสิบปี แต่ว่าถ้าจะสร้างกองทัพมันก็เร็วเลย
จ้างมาเลยง่ายกว่า
แล้วไม่ต้องจ้างนักบินประจำก็ได้จ้างนักบินรับจ้าง
อืม
มันมีบริษัทรับจ้าง
มีมี
รบเยอะนะครับอันนั้น เขาต้องการ ทำให้เร็วเพื่อให้จีนเห็นว่าอิทธิพล ลดลงไปแล้วในกัมพูชา
อืม
เพราะว่าจีนเนี่ยมาใช้คุณบุ๋มเห็น เรื่องที่ถ่ายภาพทางอากาศไหมครับ ที่จีนไปวางกำลังที่ออกมาเมื่อเร็วๆนี้ของ
ค่ะ
ทางฝ่ายสหรัฐนะออกมาประมาณเกือบปีกว่าแล้ว เยอะ
เยอะนะ
เยอะแล้ว
จีนเอาอาวุธมาเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ แล้วมันถึงได้ ทำให้เราตกใจครับว่าที่ตอนถอนอาวุธเนี่ยมากกว่าที่ทางเราประเมินไว้อีก
ใช่
แล้วแล้วที่มันน่าตลกก็คือว่าอาวุธฝั่งกัมพูชาส่วนใหญ่เป็นของจีน
อ่า
ของเราส่วนใหญ่ก็เป็นของอเมริกานะ
ใช่ครับ
ค่ะ
วันนี้มันมันตาลปัตรกันไปหมดนะ
ใช่